ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะทุกคนเนาะ วันนี้เมื่อเช้าครูไก่ไปธุระมา วันนี้ครูไก่เอาเรื่องอะไร วันนี้ครูไก่เอาเรื่องของสุขภาพมาเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะ เพราะว่าเมื่อวานที่ครูไก่ไปที่ทำงานเก่ามาค่ะทุกคน แล้วมีพี่ท่านหนึ่งเขาได้สอบถามเรื่องการลดน้ำหนักมาเนาะ วันนี้ครูไก่จะมาเล่าเรื่องการลดน้ำหนักให้ฟังดีกว่าเนาะ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้อีกหลายๆ คนที่แบบกำลังตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักอยู่นะคะทุกคน วันนี้ครูไก่เองก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังเนาะ ด้วยความที่เมื่อวานพี่เขาก็ทักมาบอกว่ามีอะไรดีๆ มีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะพอที่จะช่วยลดน้ำหนักได้ไหม ก็บอกว่ามี ก็คือของครูไก่เองก็จะมีในตัวของกาแฟรูมคอฟฟี่ กับตัวไฟเบอรี่ ก็คือรูมไฟเบอรี่นะคะทุกคนเนาะ เป็นสารสกัดจากผลไม้ 7 ชนิด 7 สี 7 อย่าง 7 ชนิด สารสกัดทั้งหมด 36 ชนิดนะคะทุกคนเนาะ ซึ่งครูไก่เองก็ด้วยความที่เราเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะทุกคน เราจะสอนให้ทุกคนแบบลดน้ำหนักด้วยแบบธรรมชาติ เราไม่ได้แนะนำ มันจะไม่ได้เป็นยา มันเป็นเพียงแค่อาหารเสริม แล้วมันเป็นแค่ตัวช่วยเฉยๆนะคะทุกคน มันจะไม่ใช่เป็นยาลดน้ำหนัก ฉะนั้น การที่เราจะลดน้ำหนักได้ มันคือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้ที่เราอ้วนอยู่ทุกวันนี้มันเกิดจากการกิน การกินของเราคือกินแป้ง กินน้ำตาลเยอะเกินไป มันทำให้ร่างกายเกิดการสะสม ตั้งแต่สมัยที่เรายังเด็กๆอยู่จนเราอายุ 40-50 ปี เรากินสะสมมาเรื่อยๆ สะสมมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เมื่อเราย่อยกับระบบลำไส้เราย่อยอาหารเราไม่ครบ มันก็จะกลายเป็นแป้ง เป็นน้ำตาล สะสมตามร่างกายก็จะสะสมมาเรื่อยๆ สะสมมาเรื่อยจนเราอายุ 40-50 มันก็จะอ้วนนะคะทุกคน พอมันอ้วนเสร็จแล้วทีนี้ต้องการที่จะลด เมื่อไหร่ที่คุณต้องการที่จะลดน้ำหนัก คุณจะต้องเข้าใจในเรื่องของอาหารการกินก่อนว่าสิ่งที่คุณกินในแต่ละวันนั้นน่ะ มันส่งผลอะไรให้คุณบ้าง ทีนี้ถ้าเราจะมาปรับเปลี่ยนวิธีการกิน คุณก็จะต้องเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการกินด้วย มันต้องเปลี่ยนวิธีการกินอย่างเดียวเลย เพราะว่าของเรามันไม่ใช่ยา เขาเป็นแค่เพียงตัวช่วยเฉยๆ ฉะนั้นครูไก่เองจะแนะนำในเรื่องโภชนาการด้วย เพราะว่าครูไก่เองก็เรียนในเรื่องโภชนาการ อาหารการกิน อะไรที่คุณกินก่อนหน้านั้น แล้วมันทำให้มันเกิดการสะสมในร่างกาย เกิดการสะสมแป้ง สะสมไขมันในร่างกาย คุณต้องลดอาหารเหล่านั้นลง เขาก็จะพูดประมาณว่าถ้าให้ลด ให้ควบคุมอาหารมันก็จะเป็นการยาก ก็เพราะมันเป็นการยากนั่นแหละ หลายๆ คนถึงทำไม่ได้ไง ทุกคนนึกออกไหม ฉะนั้นคุณต้องเข้าใจวิธีก่อน คุณต้องเข้าใจ ระบบร่างกายของเราก่อน ว่ายิ่งเรากินอย่างนั้นไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิดการสะสมเกิดการสะสมถึงเวลาหนึ่งถ้าร่างกายเกิดการไม่ไหวขึ้นมาจริงๆอ่ะเขาจะส่งผลให้คุณเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนนี้คุณยังไม่เป็นอะไร เพราะว่าเขายังไม่เต็มที่ เนาะเมื่อไหร่ที่คุณเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นแอดมิดโรงพยาบาลวันนั้นแหละคุณจะคำนึงถึงคำที่ Krukahkai เล่าให้ฟังในวันนี้ ฉะนั้นถ้าอยากที่จะลดเริ่มต้นลดตั้งแต่วันนี้ด้วยการที่ คุณเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคุณก่อน เนาะเอาหลักธรรมชาติมันจะได้แบบ เห็นผลระยะยาวนะคะทุกคนแล้วมันทำให้เราสุขภาพดีขึ้นด้วยแล้วเราก็ทำให้รูปร่างเรากลับมาดีขึ้นด้วยฉะนั้น อันดับแรกเลยคุณต้อง จะต้องปรับวิธีการกินอาหารการกิน เนาะต้องกินผักกินผลไม้เยอะๆอะไรที่มันเป็นธรรมชาติอะกินเยอะๆแล้วไอ้สิ่งที่คุณกินก่อนหน้านั้นนะที่มันทำให้คุณอ้วนจนทุกวันนี้คุณก็ลด Krukahkai ไม่ได้บอกว่าให้คุณงดนะเพียงแต่ว่าให้คุณลดปริมาณลงแล้วก็เอาผักผลไม้ ที่ค Krukahkai มีบอกมีสูตรในการกินอยู่นะใครอยากได้สูตรในการกินเพื่อที่จะลดน้ำหนักก็ทักมาหลังบ้านได้นะ Krukahkai มีสูตรให้อยู่กินผักผลไม้ที่มีเส้นใยเยอะๆ ต้องเข้าใจก่อนว่าสมัยก่อนที่เราอ้วนเพราะว่า เราสะสมมาเป็นเวลาระยะเวลานาน ที่ Krukahkai ให้กินผักผลไม้เยอะๆเพราะว่าผักผลไม้เขามีเส้นใยอาหารเยอะ เขาจะไปทำหน้าที่ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย เขาทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆเป็นไม้กวาดอะ ไม้กวาดที่ไปคอยกวาดเอาสิ่งเอาเศษขยะเศษสารพิษที่ตกค้างในร่างกายค่อยๆไปกวาดออกให้คุณไปกวาดออกให้คุณนะไง ฉะนั้น เนาะแล้ว Krukahkai เองก็มีตัวช่วยก็คือแค่ตัวรูมไฟเบอรี่แล้วก็ตัวกาแฟแค่นั้นเองแล้ว Krukahkai มันน้องเขาสารสกัดมาจากธรรมชาติอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมันคือดีที่สุดแล้ว Krukahkai ไม่แนะนำให้กินยานะคะทุกคน เนาะกินยาได้ใช่กินยาเสร็จแล้วคุณกินยามันอาจจะลงแต่เมื่อไหร่ที่คุณเลิกกินยา มันกลับมาโยโย่แล้วมันก็อ้วนหนักกว่าเก่าด้วยทีนี้คุณจะลดยาก แล้วคุณก็จะบอกว่าไม่เห็นดีเลยอะไรแบบเนี้ยฉะนั้นลดแบบธรรมชาติดีที่สุด ฝืนใจเอาค่ะทุกคนค่อยๆปรับค่อยๆปรับวิธีการกินของเรานี่แหละ ไอ้จากที่เราเคยกินข้าวมาทีละ จานสองจานเราก็ค่อยๆลดปริมาณลงลดปริมาณลงแล้วก็เอาผักกับผลไม้เข้าไปเติม แล้วก็ชงรูมไฟเบอรี่กินตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาก็กินน้ำเปล่าเลย2แก้วน้ำเปล่าช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายตอนเช้าๆเพราะว่าตอนเวลาเรานอนเราไม่ได้เข้าห้องน้ำทั้งคืนใช่ไหมประมาณ5 ถึง 6 ชั่วโมงเราไม่ได้เข้าห้องน้ำเราไม่ได้เอาของเก่าออกแล้วมันเกิดของเก่ามันเกิดสะสมอยู่ในร่างกายประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมงในเวลาที่เรานอนอ่ะ ฉะนั้นตื่นตอนเช้ามาคุณกินน้ำเปล่าเลยก่อนเลย 2 แก้ว แล้วก็ชงกาแฟรุมคอฟฟี่กินต่อ มันจะช่วยให้คุณช่วยให้เรื่องระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น มันจะช่วยได้นะคะทุกคน มันอาจจะเป็นไปในระยะเวลาที่แบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะทุกคน ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆปรับ ถ้าคุณไม่เริ่มแต่วันนี้หรือคุณไปกินยา เมื่อไหร่ที่คุณเลิกกินยา มันก็จะกลับมาโยโย่เหมือนกัน แต่วิธีที่ครูไก่ให้มันคือวิธีแบบธรรมชาติ แบบธรรมชาติอาจจะเห็นผลช้า แต่รับรองเห็นผลแน่นอน ถ้าคุณกินตามวิธีที่ครูไก่แนะนำเนาะ ครูไก่มีวิธีแนะนำให้กินค่ะทุกคน ใครสนใจที่อยากจะลดน้ำหนักแบบวิธีธรรมชาติ ครูไก่ยินดีให้คำแนะนำนะคะทุกคน ครูไก่เองก็ลดมาจาก 60 กิโลเหลืออยู่ 45 กิโล ภายในระยะเวลา 6 เดือนนะ โดยวิธีธรรมชาติ ไม่ผ่านการกินยาลดน้ำหนัก ไม่ผ่านการออกกำลังกาย ไม่ผ่านการอดอาหารด้วยค่ะทุกคน ใครสนใจอยากที่จะได้สูตรนี้ไปก็ทักหลังบ้านครูไก่มาได้นะคะทุกคน ครูไก่ยินดีให้คำแนะนำ มีแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องนี้โดยตรง เรื่องสุขภาพ เพราะครูไก่เองก็เคยเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นแอดมิดโรงพยาบาลนั่นแหละ ครูไก่ถึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ วันนี้ก็เลยแบบอยากที่จะมาบอกลูกเพื่อนๆ หรือคนที่ติดตามครูไก่ว่า อย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพ แล้วมันอาจจะสายเกินไปนะคะทุกคน วันนี้จงลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ใครสนใจอะไรก็ทักหลังบ้านมานะคะทุกคนเนาะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ทักที่ข้อความมาได้เนาะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครูไก่ยินดีให้คำแนะนำนะคะทุกคน เราจะหุ่นสวยสุขภาพดีไปด้วยกันใน 2024 กันนะคะทุกคน วันนี้ครูไก่ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย